Fan Story ขอเสนอ 5 สถิติเมสซี่ลุ้นทำลาย อย่างที่หลายๆคนทราบกันดีว่าฟุตบอลโลกหนนี้ของลีโอเนลเมสซี่ถือเป็นสมัยที่ 5 ของเจ้าตัวที่ได้ลงเล่นในการรับใช้ชาติ ซึ่งแน่นอนการที่จะทำได้แบบเขาก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ได้มีเพียงเมสซี่คนเดียวเท่านั้นที่เคยฟาดแข้งในศึกฟุตบอลโลกถึง 5 ครั้ง ยังมีอันโตนิโอกาบาฮาล โลธามาเตอุส ราฟาเอลมาเกส และคริสเตียโนโรนัลโดที่ทำได้เท่ากัน อย่างไรก็ตามฟุตบอลโลกครั้งนี้ก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของเมสซี่แล้วทำให้สื่อยกประเด็นสถิติมากมายที่เขาเจาะเข้าใกล้มากยิ่งขึ้น วันนี้เราจะพาทุกคนไปดู 5 สถิติที่เมสซี่มีลุ้นทำลายในศึกฟุตบอลโลกกัน สถิติแรก Golden Ball รางวัล Golden Ball ถือเป็นรางวัลส่วนตัวที่ทรงคุณค่ามากที่สุดในศึกฟุตบอลโลก แต่ก็ต้องบอกว่ารางวัลนี้ยังไม่เคยมีใครได้มาครองมากกว่า1ครั้ง หลังเมสซี่เคยคว้ามาแล้วเมื่อปี 2014 ในการพาทัพฟ้าขาวเข้าชิงชนะเลิศกับอินซีเหล็กแม้จะพ่ายในนัดนั้น และไม่สามารถคว้าแชมป์มาครองได้ก็ตาม ก็ต้องมาลุ้นกันว่าฟุตบอลโลกหนนี้เจ้าตัวจะเค้นฟอร์มเก่ง เพื่อพาอาร์เจนตินาไปให้ถึงฝันและคว้ารางวัลโกลเด้นบอลอีกครั้งได้หรือไม่ สถิติที่ 2 ลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกมากที่สุด เมื่อเทียบกับสถิติก่อนหน้านี้แล้ว ก็ต้องบอกว่าสถิตินี้ดูมีความเชื่อมโยงกันอย่างมาก เพราะเจ้าของสถิติที่ยังคงเป็นอยู่จนถึงทุกวันนี้ก็คือโลธามาเตอุสอดีตกัปตันทีมชาติเยอรมันที่ลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกมากถึง 25 นัด แต่ปัจจุบันเมสซี่ลงเล่นไปแล้ว 22 นัด นั่นหมายความว่าถ้าหากเมสซี่ต้องการทำลายสถิตินี้ก็ต้องพาทีมฟ้าขาวไปให้ไกลถึงรอบชิงชนะเลิศเลยทีเดียว ซึ่งก็อาจจะเป็นการปิดฉากกับทีมชาติได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยเช่นเดียวกัน สถิติที่ 3 ยิงประตูในศึกฟุตบอลโลกให้อาร์เจนตินามากที่สุด ต้องบอกว่าสถิตินี้ดูจะเป็นสถิติที่ง่ายที่สุดในบรรดาสถิติทั้งหมดที่ยกมา เพราะเจ้าของสถิติเก่าอย่างกาเบรียลบาติสตูต้ายิงประตูให้ทัพฟ้าขาวไป 10 ประตู แต่ปัจจุบันเมสซี่กระทุ้งตะข่ายไปแล้ว 8 ประตู เหลือเพียง 3 ประตูเท่านั้นก็จะกลายเป็นเจ้าของสถิติใหม่ทันที สถิติที่ 4 แอสซิสต์ในศึกฟุตบอลโลกมากที่สุด สถิตินี้ต้องบอกว่าจะพึ่งเมสซี่อย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะแม้ว่าเขาจะปั้นเพื่อนมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าหากเพื่อนร่วมทีมไม่สามารถเอาลูกบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายได้ ก็ไม่มีความหมายได้เลย ซึ่งสถิติก่อนหน้านี้ที่ถูกบันทึกไว้เป็นของเปเล่เจ้าของฉายาไข่มุกดำ ตำนานทีมชาติบราซิลที่ทำไว้สูงถึง 10 แอสซิสต์โดยปัจจุบันเมสซี่แอสซิสต์ไปแล้วทั้งสิ้น 6 ประตู ถ้าเทียบกันแล้วก็ต้องบอกว่าสถิตินี้ห่างกันเกือบเท่าตัวเลยทีเดียว สถิติสุดท้ายชนะในศึกฟุตบอลโลกมากที่สุด สถิตินี้ถ้าเทียบกันแล้วสถานการณ์คงไม่ต่างกับ 2 สถิติแรก เพราะเจ้าของสถิติเดิมก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นผู้ที่ครองสถิติดาวยิงสูงสุดของศึกฟุตบอลโลกตลอดกาลมิโรสลาฟโคเซ่นั่นเอง โดยเขาเก็บชัยได้มากถึง 17 นัด ปัจจุบันเมสซี่เก็บชัยไปแล้วทั้งสิ้น 14 นัด ซึ่งถ้าหากต้องการทำลายสถิติ เขาก็ต้องพาทัพฟ้าขาวคว้าแชมป์ให้ได้สถานเดียว และทั้งหมดนี้ก็คือ 5 สถิติที่เมสซี่มีลุ้นทำลายในศึกฟุตบอลโลก แฟนๆที่รับชมคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คิดว่าเมสซี่จะสามารถทำลายสถิติใดได้บ้าง ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการเดินทางไปสู่ 1,000 ซับด้วยนะครับ และจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราววงการลูกหนังจาก Fan Story